แล้วนิ้วจับอย่างนี้พอเอามือออกแค่แบบนี้พอค่ะใช่เงยหน้านะคะ
ไหนที่มีคราบแป้งปัดให้เกลี้ยงเลยอ่าใช่ใช่ อ่าดีค่ะดี อ่าดีค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะลงขอบตาล่าง ขอบตาล่างก็ต้อง ยกกระจกขึ้นสูงๆค่ะ อ่าแล้วก็มองขึ้นด้านบนเบิงเถิงเทิงเบิง สองข้างเลย สองข้างเลยนะคะ ใช้สีช่องที่สี่นะคะ ใช้สีช่องที่สี่ ในท่านที่ทำตาสองชั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวอาจารย์ทวนให้นะคะเราใช้ cotton bud จุ่มสีอายแชโดว์ช่องที่สี่ค่ะ แล้วระบายจากหางตา มาครึ่งตา ระบายจากหางตามาครึ่งตา แม่วางยาสลบพลางๆนะคุณแม่ค่ะ อันนี้ถ้าไปทำกับหมอของคุณแม่อาการหนักประมาณเจ็ดหมื่นอาจารย์ว่าเนี่ย เขาจะคิดตามปริมาณไขมันนะคุณแม่เขาชั่งกิโล
ลองติดตาสองชั้น
รอบนี้ระบายเฉพาะหางเท่านั้นนะคะ
มันมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ระบายเฉพาะ แต่ถ้าใครสายตาไม่ดีไม่ต้องรับนะ เดี๋ยวปัดแล้วเลอะแก้ไขไม่ได้นะคะสมมุติถ้าปัดแล้วเลอะเนี่ยมันต้องใช้ตัว remover ต้องใช้ตัวล้างเครื่องสำอางเช็ดออก พอเช็ดออกปุ๊บรองพื้นจะหลุดด้วยต้องลงรองพื้นใหม่ต้องลงแป้งใหม่ต้องเริ่มต้นใหม่เลยแหละ
อันนี้คือมีตาสองชั้น
สมมุติถ้ามันเลอะเปลือกตาเนี่ยพอเช็ดแล้วเนี่ยอายแชโดว์หลุดต้องทาตาใหม่ต้องลง shimmer ใหม่ทุกอย่างใหม่
ไปงานแต่ง
ใช่ต้องเริ่มใหม่เลย
โหโคตรปิ๊งเลยอะตา
สวยมาก
เดี๋ยวอาจารย์ทวนให้นะคะ
เราควรจะไปกรีดตาค่ะ
ในคนที่ว่าเพิ่งทำตาสองชั้นเสร็จนะคะ
อุ๊ย สวยมาก
การลงตาล่างทำแบบนี้ค่ะใช้ cotton bud จุ่มสีจะเลอะไม่สวย หากคุณเป็นช่างแต่งลูกค้าควรจะทาตาก่อนเขียนคิ้วตามที่สอนในวันนี้เลยงามแล้วต่อไปดูสีคิ้วหน่อย สีคิ้วที่สวยนะคะคือหัวคิ้วจางๆอย่าลงหัวคิ้วเข้มถ้าลงหัวคิ้วเข้มจะดูหน้าดุค่ะ ดูนะคะ หัวคิ้วจัด แล้วหางคิ้วเข้มได้ ให้นักเรียนระบายโดยหันแปรงด้านหัวแหลมชี้ไปหัวคิ้วแบบนี้นะคะ ระบายคิ้วด้านไหนให้บิดแปรงหัวแหลมไปหัวคิ้วฝั่งนั้น เวลานักเรียนระบายหันแปรงหัวแหลมชี้ไปหัวคิ้ว นักเรียนอย่าหันแปรงปลายแหลมชี้ขึ้นด้านบน ถ้าแปรงปลายแหลมชี้ขึ้นเพดาน คิ้วจะทู่ค่ะ มันจะไม่เรียว สังเกตปลายแหลมของแปรงด้วย ใครสายตาไม่ดีใส่แว่นเลยคุณแม่ นะคะ แล้วจับแปรงแบบจับปากกาเขียนหนังสือ ถ้าใครมือสั่นให้วางมือทับแก้มไว้ มันจะนิ่งค่ะ มันจะนิ่งกว่าที่คุณยกมือลอยในอากาศนะคะ ลองวางมือทับแก้มดู ทีนี้ระบายส่วนหัวคิ้วก่อน ใช้แปรงจุ่มสีช่องที่ห้าเล็กน้อย หัวคิ้วช่อง ของคุณแม่เน้นความอ่อนเยาว์นะให้ดูเด็กๆนะคะ อ่ะประมาณนี้พอแล้วคุณแม่ค่ะ ลูกสาวเชิญชมค่ะลูกๆ หัวคิ้ว หัวคิ้ว